พรุ่งนี้เตรียมเข้าสู่เทศกาลแห่งการบูชาพระแม่ทุรคา เทศกาลไจตระนวราตรี สามสิบ มีนาคมนะครับถึง เจ็ด เมษายนนี้ เราจะทำการบูชาพระแม่ทั้ง เก้า ปางด้วยความรักและความศรัทธา และในช่วงเวลาแห่งนวราตรีนี้นะครับจะเป็นช่วงแห่งการชำระล้างจิตใจและร่างกาย การปฏิบัติตนในช่วงนี้จะนำพาความเป็นสิริมงคลเข้าสู่ชีวิตนั่นเองครับ ปฏิบัติตนด้วยการถือศีลอด สวดมนต์ทำการบูชาเทพ ทำบุญเพื่อขอพร ให้ชีวิตรุ่งเรือง ปัดเป่าอุปสรรค และเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ อีกทั้งยังมีหลักการและเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะครับ ในการช่วยให้ร่างกายนั้นปรับตัวเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นั่นเอง และทางพิฆเนศวรเทวาลัยนะครับ จะมีการทำบูชาถวายอารตีให้กับพระแม่ตลอดทั้ง เก้า คืน ในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาร่วมสวดมนต์บูชาพระแม่ไปพร้อมกับผมได้ในทุกๆคืนในช่วงไจตระนวราตรีนี้ และจะมีพิธีใหญ่นะครับในวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน ซึ่งเป็นวันที่มี สาม เทศกาลตรงกัน นั่นคือเทศกาลนวราตรี วันวินายกาจตุรถี และเป็นวันย้ายเรือนนะครับของพระอังคาร พระราหูพระเกศนะครับ กับวันอังการโยกที่ตรงกับวันอังคารที่ หนึ่ง เมษายน จะมีพิธีกเนศทุรคา ราหูปูจาตลอดทั้งวันนะครับ และมีพิธีมหามังคลาอารตี พิธีใหญ่ในการถวายบูชาทั้ง สาม เทพ และมีการจุดเทียนเสริมดวงเสริมบารมีในช่วงเวลา สี่ทุ่มสี่สิบสี่นาทีนะครับ ขอให้ทุกท่านบูชาพระแม่ และปฏิบัติธรรมในช่วงไจตระนวราตรี ด้วยความสุขสงบของจิตใจ โอมศรีมหาดุรกายายนมะ ผม Master Best อาจารย์เบส ธินกรเจรจาปรีดี สวัสดีครับ